เมื่อสักครู่นี้ตำรวจเตือน 2 อย่างละคนเตรียมตัวให้พร้อม 2 ยานพาหนะเตรียมตัวให้พร้อม และ 3 ก็คือเรื่องของถนนหนทางต่างๆ ที่เราต้อง 1 ศึกษาเส้นทาง 2 ดูซิว่า ความสมบูรณ์ของถนน อันนี้เรามีการร่วมมือกับตำรวจในส่วนของกรมทางหลวงไงมั้งฮะซึ่งเป็นสำคัญเลย
ครับก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยนะครับมีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องในการดูแลพื้นผิวถนนรวมถึงการคืนจุดซ่อมสร้างนะครับโดย
อืม
577 จุดเนี่ยเราคืนมา 80% แล้วในวันที่ 8 เมษายนนะครับรวมถึงมาตรการในการป้องกันอุบัติเหตุ บนถนนต่างๆนะครับท่านอธิบดีกรมทางหลวงเนี่ยได้กำชับลงไปแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยากจะเรียนฝากพี่น้องประชาชนว่าถึงแม้ถนนจะดียังไงนะครับ
ฮะ
แต่ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมด้วยถนนเดิมที่ท่านเคยขับด้วยความเร็วหนึ่งแต่ถ้าฝนมันตกถนนมันเปียกท่านก็ต้องลดความเร็วลงนะครับจะไปขับความเร็วเดิมมันก็ไม่ได้นะครับเพราะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม <laughs> ฮะ ใช่ อ่าฮะ
นะครับอันนี้ต้องระวังครับ
ครับนี่คือเบื้องต้นที่เราคุยกันนะคุณผู้ชมครับในเรื่องของมาตรการต่างๆและสิ่งที่มีการเตรียมความพร้อมสำคัญอย่างหนึ่งเลยลดการสูญเสียลดการเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถือเป็นทรัพยากรของประเทศชาติทั้งนั้นนะครับ